เรามีสมาชิกใหม่ค่ะ เรามาคุยเรื่องน้องอโคกันดีกว่า เพราะว่าน้องอโคเป็นน้องสีฟ้าทุกคน ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมมินรู้จักเพจนี้ได้นะ ต้องบอกก่อนเลยมันมี story นะทุกคน มาบินอิสระกันในตอนเช้าคือแบบ น่ารักมากสวยมากแล้วมินก็แบบหลงไหลเลยบอกว่าจริงๆคุณมินน่าจะค่อยๆเก็บสีไปเรื่อยๆนะคือใจจริงอะมินก็อยากได้แล้วนะยิ่งโดนป้ายยานี่ยิ่งไปกันใหญ่คือน้องเนี่ยแข็งแรงมากๆแล้วก็โตไวด้วยนะทุกคนคือตอนเนี้ยปัญหาที่เจอก็คือตั้งแต่น้องเกจิไม่อยู่เนี่ยทำให้มินคิดมากขึ้นเลยว่าเราควรที่จะสร้างกรงสำหรับมองโดยเฉพาะนะ
สำเพ็ง โบ๊เบ๊ Blue เขากุย
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Birdyard Channel ทุกคนคะวันนี้มินจะมาบอกว่าเรามีสมาชิกใหม่ค่ะคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็เห็นสมาชิกใหม่แล้วนะคะอุ้ยสมาชิกใหม่มาคือคนนี้ค่ะนี่ก็คือน้องอโคแล้วหลายคนนะคะก็ถามมินอยู่ที่หน้าเพจว่าน้องอโคเนี่ยเขาเป็นสายพันธุ์อะไรนะน้องอโคเป็นสายพันธุ์มองพาราคิดนะทุกคนตอนนี้มินจะบอกว่ามินอะหลงรักมองพาราคิดมากๆเลยตอนนี้งอกมาแล้วสามสีบูด้านะคะกำลังแงะอยู่ตรงเนี้ยไม่รู้แงะ แงะคอหมาทำไมก็ไม่รู้รู้สึกจะมันมากคิดว่าเขาน่าจะไม่ชอบคอหมาเพราะว่าคอหมาล็อกกรงของเขานะทำให้เขาไม่พอใจเขาว่าจะทำลายทิ้งส่วนน้องซูล่านะบอกเลยว่าตอนนี้เขาเป็นพี่คนโตนะเขาจะเรียบร้อยมากๆเขาจะไม่ค่อยแบบว่าจุกจิกจุกจิกแต่น้องแบบน่ารักจริงนี่น้องน่ารักมากเป็นพี่คนโตแล้วนะลูกเดี๋ยวเอาซูล่ายืนอยู่ตรงที่คอนก่อนนะคะเรามาคุยเรื่องน้องอโคกันดีกว่าเพราะว่าน้องอโคเป็นน้องสีฟ้าทุกคนคือตอนนี้มินต้องบอกก่อนนะว่ามินค่อยๆเก็บสีนะค่อยๆงอกไปทีละนิดทีละหน่อย <laughs> ตอนนี้เริ่มรู้สึกงอกจริงๆแล้วก็คือมีสีตัวแรกเลยก็คือน้องซูล่านะคะเป็น albino นะคะก็คือเป็นเผือกตาแดงมินได้มาจากเพจอภิชิต้านะคะก็คือน้องซูล่าส่วนน้องบูด้าคนนี้นะคะก็มาจากเพจอาชิพิต้าเหมือนกันแข็งแรงเหมือนกันเลยขอบคุณน้องเติ้ลมากๆเลยที่อุตส่าห์เช็คเพศให้พี่นะคะและก็คนนี้คนนี้นี่มากันคนละบ้านทุกคนคนนี้นะคะมาจากเพจนะคะบ้านมองค่ะทุกคนอยู่ดีกลายเป็นบ้านมองนะคะต้องเล่าให้ฟังก่อนอย่างนี้อ่ะยืนใกล้ๆพี่เขาลูกทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมมินรู้จักเพจนี้ได้นะต้องบอกก่อนเลยมันมี story นะทุกคนต้องขอเท้าความไปก่อนเลยครอบครัวของคุณกัสนะคะก็คือเพจบ้านมองเนี่ยมา camping กันที่นี่นะคะที่ Birdyard Camping นะคะแล้วก็เอานกนะคะมาปล่อยบินอิสระที่นี่ด้วยนะคือครั้งแรกเลยที่มินได้เห็นแบบกลุ่มมองที่มีหลายๆสีอะออกมาบินอิสระกันในตอนเช้าคือแบบ น่ารักมากสวยมากแล้วมินก็แบบหลงไหลเลยเพราะปกติเราก็จะเห็นนกใหญ่ใช่ไหมอาจจะเป็น macaw อะไรบินอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงหลังคือมินอะคลั่งมองจริงทุกคนมองน่ารักอะแล้วเห็นแบบเขาบินอิสระได้แล้วก็เชื่องอีกต่างหากได้พูดคุยกันตอนเช้าเนี่ยก็ทำให้มินยิ่งหลงรักมองก็ไม่ใหญ่เลยโดนคุณกัดเนี่ยป้ายยาอีกบอกว่าจริงๆคุณมินน่าจะค่อยๆเก็บสีไปเรื่อยๆนะคือใจจริงอะมินก็อยากได้แล้วนะยิ่งโดนป้ายยานี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะก็เอาเป็นว่าตอนนี้ อ่ะไม่ทะเลาะกันลูกเดี๋ยวเรามาเล่าต่อกันเลยนะคะว้ายคือเห็นนกของบ้านมองเราก็ทำให้มินเกิดกิเลสมากขึ้นนะยิ่งเห็นนกบินแบบสวยๆแบบนี้ก็ยิ่งทำให้อยากได้คือตอนนี้อโคเขาไม่พองไม่พองให้เห็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวมินลองเกานี่ทุกคนดูพอเกาปุ๊บอะเขามีอาการ โค อโคชอบให้เกาจริงๆ มองเนี่ยชอบให้เกาให้เล่นให้นัวเนียมากเลย แถมเชื่องและพูดได้อีก คือบูด้าเนี่ยร้องเพลงได้แล้วทุกคนนะ แล้วหลังๆอ่ะมินได้ยินนะเขาเรียกฮานาด้วยนะ แต่เสียงจะเป็นแบบนี้ อ่ะมาต่อที่น้องอโคนะคะที่ความโชคดีนะน้องอโคนี่แข็งแรงแล้วก็เลี้ยงง่ายมากๆเพราะว่าน้องแบบดูร่าเริงมาตั้งแต่แรกเลยนะ กินง่ายป้อนง่ายแล้วก็มีความร่าเริงที่สำคัญคือน้องเนี่ยแข็งแรงมากๆแล้วก็โตไวด้วยนะทุกคนเอ่อถามว่าเสียงเนี่ยดังไหมถ้าเด็กๆเนี่ยเสียงมันจุกจิกจุกจิกแต่พอโตขึ้นมาหน่อยเสียงเขาจะแหลมเลยนะจะเสียงมันจะแกวกแกวกอะเสียงมันแกวกแกวกแกวกอย่างเงี้ยแต่เสียงดังเหมือนกันนะคือตอนเนี้ยปัญหาที่เจอก็คือตั้งแต่น้องเกจิไม่อยู่เนี่ยทำให้มินคิดมากขึ้นเลยว่าเราควรที่จะสร้างกรงสำหรับมองโดยเฉพาะนะก็ฝากสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มเลี้ยงมองนะแล้วก็กำลังหาข้อมูลเดี๋ยวเราค่อยติดตามกันไปแล้วกันว่ากรงมองจะเป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยมินมาพูดถึงเรื่องบ้านมองก่อนคือเพจบ้านมองนะคะคือมีนกเยอะมากเป็นฟาร์มเลยอยู่ใกล้ๆ Birdyard Camping ด้วยทุกคนประมาณสักห้าโลสิบโลก็ถึงแล้วนะคะเขาก็อยู่แถวนนทบุรีเหมือนกันนะคือถ้าเกิดใครสนใจนะไปดูที่ฟาร์มได้เลยก็จะเห็นพ่อแม่พันธุ์แล้วก็เห็นเด็กๆเอาง่ายๆแล้วกันไปที่หน้าเพจเขาอ่าแล้วที่เพจเนี่ยก็จะมีอัปเดตแบบลูกนกมีแม่นกมีพ่อแม่นกเลยพ่อแม่พันธุ์นะคะแล้วก็มีเด็กๆทั้งหลายติดตามที่เพจได้เลยนะเพจบ้านมองนะคะส่วนเรื่องราคาเนี่ยก็เดี๋ยวไปคุยกันหลังไมค์กันอีกทีนึงแล้วกันนะคะเพราะว่ามันก็มาแล้วแต่ช่วงด้วยแล้วแต่ว่าเขาก็จะมี rate ราคาอยู่ซึ่งมินน่ะได้ทำราคามองเอาไว้ในคลิปเก่านะก็ไปติดตามรับชมได้นะคะก็จะทราบว่าพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยราคามองประมาณเท่าไหร่นะแต่ยังไงก็ถามหน้างานกันอีกทีนึงราคามันก็ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะทุกคนเพราะว่ามองอ่ะเป็นนกที่ค่อนข้างมีไข่ออกตามฤดูกาลมันไม่ได้มาได้ตลอดต้องไปดูด้วยว่าช่วงเนี้ยเป็นฤดูมองหรือเปล่าฤดูมอง <laughs> ถ้าเกิดว่าใครสนใจมองนะคะก็ลองติดต่อคุณกัดได้สอบถามรายละเอียดอะไรเงี้ยได้เลยนะหรือปรึกษาเกี่ยวกับมองเนี่ยยังไม่ซื้อแต่ปรึกษาเนี่ยก็ได้เลยนะคะที่เพจนี้เลยค่ะบ้านมองนะไม่ว่าจะเป็นนกสายพันธุ์ไหนนะคะคืออยากให้ทุกคนศึกษาก่อนชีวิตประจำวันของเราเหมาะกับนกสายพันธุ์นั้นๆหรือเปล่านะสายพันธุ์เล็กๆนะคะระดับเสียงที่ประมาณเท่าน้องๆสามตัวเนี่ยเอาง่ายๆเลยพันธุ์มองเนี่ยก็ต้องมีพื้นที่เก็บเสียงในระดับหนึ่งเหมือนกันนะเพราะเอาเรื่องเหมือนกันนะเวลาเสียงดังเนี่ยแต่ก็น้องๆสั้นอยู่อะแต่ก็เสียงดังใช่ย่อยเหมือนกันก็เอาเป็นว่าก็จะจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะฝากติดตามในคลิปต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมนะคะมินกำลังจะสร้างบ้านมองบ้านมองเลยเนี่ยเพจมองเพจบ้านมองก็มา มินกำลังจะสร้างกรงสำหรับมองนะคะเอาง่ายๆว่า save ทุกฤดูแล้วกันยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมินต้องขอลาไปก่อนแล้วใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไปก่อนค่ะบ๊ายบาย